สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปแรกของคอร์สนี้ด้วยครับ ผมภูมิ อภิภูมิชื่นชมพู Apple Certified Trainer App Development with Swift และ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี Scholar Swift Student Challenge Winner ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสี่ Distinguished Winner ครับ โดยเดี๋ยวเรามาเริ่มที่บทแรกของเราดีกว่า นั่นก็คือพื้นฐานของภาษา Swift โดยในวันนี้เราจะได้เรียนรู้ว่าอะไรคือภาษา Swift รวมไปถึงแพลตฟอร์มสำหรับการเขียนภาษา Swift มีอะไรบ้างครับ โดยเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ว่าอะไรคือภาษา Swift กันดีกว่าครับ Swift นะครับถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ โดย Apple ในงาน Worldwide Developer Conference หรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี นะครับที่จะมาอยู่ร่วมกับภาษาพี่อย่างเช่น Objective-C ครับ โดย Swift เนี่ยสร้างความตกตะลึงนะครับและน่าทึ่งมากๆ เพราะว่า Swift เนี่ยเป็นภาษาเขียนโปรแกรมที่มีประโยชน์ในหลากหลายด้านนะครับที่เข้าถึงง่ายต่อผู้เริ่มต้นใหม่นะครับแล้วก็ทรงพลังสำหรับผู้เชี่ยวชาญ Swift นะครับมีจุดเด่นมากมายนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง สี่ จุดเด่นหลักๆ นั่นก็คือ fast modern safe และ joy ครับ โดยที่เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ fast กันดีกว่าครับ fast นะครับนั่นก็คือความเร็ว ไม่ใช่แค่ความเร็วในการทำงานหรือว่าความเร็วในการรันโปรแกรมนะครับ แต่ว่ารวมไปถึงความเร็วในการเขียนโค้ดนะครับ เรามาดูตัวอย่าง Objective-C นะครับ ภาษาเก่านะครับ โอ้โห กว่าเราจะเขียนโค้ดบรรทัดแรกอย่างเช่น print hello world ได้เนี่ย เราต้องโอ้โหเขียนหลากหลายบรรทัดมาก แต่ใน Swift นะครับยังเขียนแค่บรรทัดเดียว print แล้วก็ hello world นะครับ เราก็สามารถที่จะแสดงผลออกทางหน้าจอว่า hello world ได้แล้วนะครับ ถัดไปนะครับนั่นก็คือความ modern หรือความทันสมัยนั่นเองครับ Swift เนี่ยเหมาะสมกับการใช้ในหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น Application Development หรือว่า Server Side Development เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ Application Development ดีกว่า เราสามารถที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันได้หลากหลายแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะบน macOS iPadOS iOS tvOS หรือไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มน้องใหม่ล่าสุดสุดน่าทึ่งอย่างเช่น Vision โอ เอส ก็ตามครับ ต่อไปก็คือด้าน Server Side Development นะครับ เราสามารถสร้าง Server Side Application ได้ด้วย Swift นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเราใช้ Framework Vapor นั่นเองครับ ถ้าทุกท่านสนใจในการพัฒนา Server Side Development นะครับ สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่ swift dot org ครับ ความ Modern ของ Swift ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ตัวแปรของ Swift นะครับ สามารถมี type ที่เป็น optional ได้ ยังไม่ต้องตกใจนะครับว่า optional type คืออะไร ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือสามารถมีค่าหรือว่าไม่มีค่าก็ได้ครับ อย่างเช่นผมมีตัวอย่างว่าผมมี variable ตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าตัวแปรตัวหนึ่งที่เป็น optional string แล้วก็มี type เป็น string นะครับ แล้วก็ hello Swift ผมสามารถทำให้มันมีค่าเริ่มต้นก็ได้ หรือว่าไม่มีค่าเริ่มต้นก็ได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องความ safe นะครับ หรือว่ามีความปลอดภัย Swift เนี่ยมีความปลอดภัยในการป้องกันพฤติกรรมที่ไม่ได้กำหนดนะครับ หรือว่าการเราผิดพลาดนั่นแหละครับ เพื่อไม่ให้โค้ดเราบึ้มบน production หรือว่าไม่ให้โค้ดเราบึ้มกับมือลูกค้านะครับ สมมุติว่าผมเขียนโค้ดประหลาดๆอย่างหนึ่งที่ไม่ถูกต้องตาม syntax หรือว่าไม่ถูกต้องตามหลักการเขียนนะครับ Swift ก็สามารถที่จะเตือนได้ว่าโค้ดเนี้ยอาจจะทำงานผิดพลาดในอนาคตได้ แนะนำให้แก้หรือว่าแนะนำให้ improve นะครับให้ดีขึ้นได้ครับ อย่างเช่นเราสามารถป้องกันค่าที่เป็น nil ได้โดยใช้ if let นะครับ สมมุติว่าผมมีตัวแปรตัวหนึ่งที่เป็น optional optional ที่ผมกล่าวมาข้างต้นก็คืออาจจะมีค่าก็ได้หรือไม่มีค่าก็ได้ สมมุติว่าตัวแปรตัวนี้ไม่มีค่าละกันนะครับ เรามี if let ตัวหนึ่งนะครับที่ดักไว้ว่าถ้าตัวแปรนี้ไม่มีค่า ให้ไม่ต้องนำค่านี้ไปใช้งานเลยนะครับ เพราะมันไม่มีค่าจะเอาค่าอะไรไปใช้งาน แต่ว่าถ้าในตัวอย่างเนี่ยที่มีค่าที่เป็น hello Swift นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาตัวแปรนี้ไปใช้งานต่อได้ก็คือ print ออกมานั่นเองนะครับทำไมเราถึงจะต้องมีการป้องกันการที่เป็น nil หรือว่าการไม่มีค่าล่ะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโค้ดเนี่ยที่ไปใช้มันดันไม่มีค่าและเป็น nil ตัวโค้ดเนี่ยไม่รู้ว่าจะจัดการกับค่านั้นยังไงนะครับ ก็คือ nil value เนี่ยมันก็จะระเบิดเลย และแอปพลิเคชันเราก็จะทำงานไม่ได้นะครับ ซึ่ง Swift เนี่ยก็ชาญฉลาดมากพอที่จะป้องกันเรื่องนี้ได้ครับ อีกเรื่องหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆ และผมเชื่อว่าทุกท่านต้องชอบมากๆเกี่ยวกับ Swift นะครับนั่นก็คือ Joy เข้าถึงง่ายและทรงพลัง ตั้งแต่โค้ดเพียงไม่กี่บรรทัดจนถึงการพัฒนาแอปพลิเคชันขนาดใหญ่นะครับ สมมุติว่าผมเป็นมือใหม่เนี่ยผมก็สามารถที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันขนาดเล็กด้วย Swift ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นไปด้วยง่ายและราบรื่นครับ หรือว่าสมมุติว่าผมเนี่ยเป็น professional หรือว่าทุกท่านเนี่ยเป็น professional เลยนะครับ ก็สามารถที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันขนาดใหญ่มากๆด้วย Swift ได้ครับ โดยในหัวข้อถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงแพลตฟอร์มสำหรับการเขียนภาษา Swift กันดีกว่าครับ จริงๆ แล้วเนี่ยมีแพลตฟอร์มสำหรับการเขียนภาษา Swift มากมายนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง สาม แพลตฟอร์มหลักๆ กันก่อนนะครับ โดยเดี๋ยวเรามาเริ่มที่แพลตฟอร์มแรกนะครับนั่นก็คือ Swift Command Line Tool Swift Command Line Tool นะครับ จะทำให้เราสามารถเขียน Swift บน Operation System ไหนก็ได้ หรือว่าบนแพลตฟอร์มไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่นสมมุติผมอยากจะเขียนบน macOS บน Windows หรือบน Linux นะครับ ผมก็ย่อมจะสามารถนำ Swift เนี่ยไปใช้งานได้ครับ ต่อไปนะครับก็คือ Swift Playground หรือว่าน้องเล็กของเรานะครับ ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่เหมาะกับสำหรับทุกคนนะครับในการที่จะเรียนรู้ภาษา Swift อย่างเช่นเราก็มี Swift Playground ในการเรียนรู้ว่า Swift เนี่ยมันทำงานยังไง มีหลักการยังไงนะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะสร้าง Playground App บน Swift Playground ได้ด้วยนะครับ โดย Swift Playground เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดได้บน iPadOS และก็ทั้งตัว macOS ด้วยครับ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับหรือว่าแอปพลิเคชันหนึ่งที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นคือพี่ใหญ่ของเรา Xcode ครับ Xcode เนี่ยไม่ว่าท่านจะเป็นระดับ beginner หรือว่าระดับเพิ่งเริ่มต้นนะครับจนถึงระดับ professional มากๆนะครับทุกคนจะได้ต้องแตะ Xcode แน่นอนครับ Xcode มีฟีเจอร์มากมายหลายอย่างนะครับฟีเจอร์พิเศษอย่างเช่น Xcode Playground ที่ทำให้เราทดสอบโค้ดก่อนที่เราจะไปเขียนแอปพลิเคชันใหญ่ๆก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Xcode Project ที่ทำให้เราสร้างแอปพลิเคชันตั้งแต่ขนาดเล็กสู่ขนาดใหญ่ได้นั่นเองนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มาลอง print Hello World บรรทัดแรกด้วยภาษา Swift ใน Xcode Playground กันครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไปทำ lab แล้วก็กระโดดไปใน Xcode กันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่บน Mac ของเราแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านเปิด Xcode ขึ้นมา หากท่านไหนยังไม่มี Xcode นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้บน App Store search ไปเลยนะครับว่า Xcode หลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ พอทุกท่านเปิด Xcode ขึ้นมาครับ สังเกตได้ว่าจะมีแท็บขึ้นมามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Apple ไฟล์อะไรต่างๆครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยกดไปที่ไฟล์ หลังจากนั้นคำว่า new แล้วก็กดคำว่า playground ได้เลยครับ หลังจากทุกท่านกดคำว่า playground ไปแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีหน้าต่างเด้งขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ให้กดคำว่า iOS หลังจากนั้น blank แล้วก็กด next ได้เลยครับ พอเรากดคำว่า next เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามีหน้าต่างขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่งให้เราตั้งชื่อนะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตามใจเรา แต่ว่าหน้าที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งคำว่า hello world กันนะครับ แล้วก็กด continue ได้เลยครับ เมื่อทุกท่านกด continue แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัว Xcode เนี่ยก็สร้างตัว Playground Project ขึ้นมา พร้อมแสดงหน้าต่างใหม่ที่มีโค้ดเขียนไปพร้อมอยู่แล้วครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการ print hello world บรรทัดแรกของเรากัน เราจะยังไม่ใช้ตัวโค้ดที่เขาเขียนมานะครับ เราก็ทำการลบทิ้งไปก่อนได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเขียนคำว่า print สังเกตนะครับ เมื่อเราเขียนคำว่า print เนี่ย Xcode จะพยายาม suggest อะไรขึ้นมาว่า เอ๊ะ เราพยายามจะเขียนตัวนี้หรือเปล่า ซึ่งฉลาดมากๆนะครับ สังเกตได้ว่า Xcode เนี่ยมันเดาถูกด้วยนะครับ ว่าผมเนี่ยพยายามจะเขียนคำว่า print เราก็สามารถจะกด enter ได้เลยนะครับ ก็จะมีคำว่า print ขึ้นมา ข้างในเนี่ยให้เขียนคำว่า hello world ได้นะครับ อย่าลืมครอบด้วยฟันหนูนะครับ ครอบด้วยฟันหนูก่อน แล้วข้างในจะเขียนคำว่า hello world ครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะกดปุ่ม run นะครับ จะมีปุ่ม play ข้างหน้าคำว่า print hello world ครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่ม play ได้เลยครับ เมื่อเรากดปุ่ม play แล้วเนี่ย สังเกตที่ด้านขวานะครับ ก็จะมีคำว่า hello world ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่มข้างล่างนะครับ ที่เป็นปุ่ม console ที่จะดูผลลัพธ์แบบ raw value ได้นั่นเองครับ โอเคครับ วันนี้ทุกท่านเก่งมาก ๆ เลยนะครับ เราได้ print hello world บรรทัดแรกด้วยภาษา Swift ใน Xcode Playground เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใน section ถัดไปภาษา Swift ขั้นเบื้องต้นนะครับ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวแปรค่าคงที่ ชนิดของข้อมูล การคำนวณตัวเลข Control Flow Loops ในวันนี้ผมขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเขียนโค้ดมาก ๆ ผมเชื่อว่า Swift จะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีของทุก ๆ ท่าน Happy Coding ครับ